ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าคลิปเนี่ยผมมาด้วยความดีใจนะว่ามีคนเอาก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยมาให้คนกรุงเทพกินซึ่งเป็นเรื่องตื่นเต้นคนที่ไม่รู้จักเนี่ยน่าจะตื่นเต้นมากสวัสดีน้องชนครับ
สวัสดีค่ะพี่ตี๋อ้วน
กี่ปีแล้วครับเอามา
เจ็ดปีค่ะเจ็ดปีที่ทำก๋วยเตี๋ยวลำไยแล้วก็สองปีที่เอาเข้ามาที่กรุงเทพใช่ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคนตื่นเต้นไหม
คนตื่นเต้นมากเอาจริงๆคนเมืองกรุงดีกว่าไม่รู้จักก๋วยเตี๋ยวลำไยไม่รู้ว่าของผลไม้จะมาเข้ากับของคาวได้ยังไง
ใช่ คืออย่างนี้ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวลำไยเนี่ยมันต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเท่านั้นใช่ไหม
ค่ะ เข้ากันสุดค่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ยที่ร้านมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะแต่ว่าตัวหมูเนี่ยเขาจะมีความเข้ากับลำไยมากกว่า
ถูกไหม อืม ถูกพี่ตี๋อ้วนดูจากข้อมูลแล้วคือแบบชอบตรงที่ว่ามันมีทั้งหมูทั้งเนื้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าจะกินหมูตุ๋นลำไยก็คือเป็นหมูเท่านั้นถูกไหม
แอบมีนะแอบมีลูกค้าแบบว่าเอ้ยอยากมามาแล้วอยากกินก๋วยเตี๋ยวลำไยมากเลยแอบ top ให้หน่อยได้ไหมก็จัดให้ตามลูกค้าชอบค่ะ
อ่า จัดให้ได้ แต่เข้าไม่เข้าแล้วแต่คุณนะที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็มีพวกโอ้โหเกี่ยวกับเนื้อน่ากินมาก
ค่ะ ใช่ค่ะตัวเนื้อเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่าร้านเนี่ยได้สูตรการตุ๋นมาจากประเทศไต้หวันนะคะด้วยความที่
อ๋อ
partner เนี่ยไปเปิดร้านอาหารไทยที่ไต้หวันค่ะข้อดีคือการใช้สูตรของประเทศไต้หวันเนี่ยเราใช้สมุนไพรจีนถึงสิบแปดตัวค่ะในการตุ๋นข้อแรกเนี่ยทำให้เนื้อไม่มีกลิ่นสาบมีความนุ่มมีความหอมกลมกล่อมนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือดีกับสุขภาพมากๆค่ะ
อ๋อ อ๋อ อืม อ่า นี่คือ part เนื้อตุ๋นนะคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่
มา part หมูตุ๋นมั่งอันนี้เอามาจากลำพูน
ไต้หวัน ใช่ค่ะ
อ่าเอามายังไงฮะ
ตัวลำพูนเนี่ยบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของร้านดีกว่าค่ะเพราะว่าร้านแรกเตี๋ยวตุ๋นบ้านสวนเนี่ยอยู่ที่จังหวัดลำพูนเราเกิดที่นั่นก๋วยเตี๋ยวลำไยอ่ะมันจะมีหลายร้านมากๆเลยแล้วก็คนโบราณเขาทำอาหารเนี่ยเขาใช้ลำไยแทนน้ำตาลอยู่แล้ว
อืม อืมอืม มีเมนูอะไรบ้างเอาเนื้อก่อนเนื้อก่อน
เมนูในฝั่งเนื้อนะคะบอกก่อนว่าทุกๆเมนูเราใช้เนื้อออสเตรเลียนำเข้าตั้วเครื่องในใช้เครื่องในจากอาร์เจนตินาแล้วก็บราซิลหมดนะคะเพราะฉะนั้นคัดเกรดมาแล้วเมนูที่เป็นเมนูฮิตที่นี่เลยก็คือเตี๋ยวตุ๋นรวมเนื้อพรีเมียมถ้าสมมติลูกค้าที่มาเป็นแก๊งเป็นครอบครัวก็จะทานเป็นเกาเหลาหม้อไฟ
โอ โอ้โห โอ้โห เอาล่ะหม้อไฟ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่นี่ที่เด็ดสำหรับคนที่ไม่ทานก๋วยเตี๋ยวก็จะมีกะเพราเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นหาทานข้างนอกยาก
อ่า
นะคะ
อ่ามีสามเมนูเนี่ยคุณผู้ชมที่เด่นๆเลยมาฟากก๋วยเตี๋ยวลำไยบ้าง
ก๋วยเตี๋ยวลำไยแน่นอน number one ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยแล้วก็จะมีเป็นหม้อไฟรวมหมูเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีตัวหมูตุ๋นทอดกระเทียม
อ่าแล้วเห็นบอกวันนี้มีเมนูใหม่ด้วย
มีเมนูใหม่ด้วยค่ะเป็นเมนูตุ๋นแซ่บ
ตุ๋นแซ่บ
ใช่ค่ะเอาใจลูกค้าที่โอ้มาทานก๋วยเตี๋ยวบ่อยแล้วอยากทานอะไรแซ่บๆบ้างลองตุ๋นแซ่บที่นี่ดูรับรองไม่แพ้ซุปเปอร์ที่ไหน
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวปกติ
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวที่นี่ราคาเริ่มต้นที่ หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาทเท่านั้น
หนึ่งชามผู้หญิงอย่างหนูทานอิ่ม
อ่าแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบพิเศษมีอะไรบ้าง
ค่ะ พิเศษชามพรีเมียมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะเกาเหลาหม้อไฟจะเริ่มต้นที่
หนึ่งร้อยบาท
สองร้อยห้าสิบ บาทถึง สามร้อยห้าสิบ บาท ทานได้ตั้งแต่
อ่า
สอง ท่านถึงประมาณ สี่ ท่านเลยค่ะ
สบายเลยคุณผู้ชมมีที่ไหนบ้างแล้วครับเห็นบอกมีเจ็ดสาขาแล้ว
ตอนนี้มี เจ็ด สาขาค่ะ เริ่มต้นก็คือที่จังหวัดลำพูนนะคะ อยู่แถวสี่แยกสนามกีฬากลางนะคะ
อ่า อ่า
เอ่อ เชียงใหม่อยู่แถวสันกำแพงสายเก่าค่ะ ตรง M Sport Complex นะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ท่าอิฐนนทบุรีตรงข้ามบิ๊กซีค่ะ แล้วก็สาขาถัดไปเป็นสาขาศาลายาค่ะ อยู่แถวแถวมหาวิทยาลัยมหิดล
อืม
นะคะ แล้วก็มีสาขาลาดพร้าววังหินค่ะ อยู่ตรงโลตัสเลย
อืม อืม
นะคะ แล้วก็จะมีตรงศูนย์อาหารฮักไทยค่ะ อยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์ติดกับประตูเซ็นทรัลแกรนด์นะคะ
อืม อ่า
แล้วก็สาขาน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวก็คือสาขาทาวน์อินทาวน์ค่ะ
โอ้โหทั้งหมดนี้คุณผู้ชมหาทานได้อยู่ในสามจังหวัดแล้วนะเชียงใหม่ลำพูนแล้วก็กรุงเทพต้องขอบคุณน้องชนมากขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่ตี๋อ้วนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไปเดี๋ยวเราไปชิมกัน นี่ครับคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าบนโต๊ะมีแค่นี้จริงๆวันนี้ผมมาเพื่อสิ่งนี้เลยก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยแต่ที่นี่ไม่ได้มีแค่นี้นะเขามีแบบนี้ด้วย เห็นไหม น่ากินมากคุณผู้ชมนี่คุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยว หมูตุ๋นลำไย ผมบอกนะ ขอซดน้ำก่อนเลยจะกินแบบไม่ปรุงเลยฮะ เนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องปรุงก็ได้นะ คือตัวลำไยเนี่ยมันจะไปช่วยให้น้ำซุปเนี่ยมีความหวานนัวเพิ่มขึ้น ผมเนี่ยหลงไหลนะก๋วยเตี๋ยวลำไย ไปถ่ายแล้วถ่ายอีกถึงลำพูนพอรู้ว่ามีกรุงเทพปุ๊บผมรีบมาเลย อืม ถ้าคุณมากินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยเนี่ย ผมแนะนำว่าไม่ต้องปรุงจะได้รู้ว่าลำไยมันเข้ากับก๋วยเตี๋ยวได้จริงเหรอวะพูดคำนี้เลยดีกว่า ตัวนี้ เป็นข้าวหมูตุ๋นลำไยนะ เนี่ยแล้วข้าวลำไยด้วยเดี๋ยวไปใส่กระทงกระเทียมมา ชิมเลยนี่นี่นะ แปลกบอกเลยแปลกหมูจะเปื่อยหอมกระเทียมแล้วพอเคี้ยวไปเจอลำไยจะได้ความหวาน ตอนนี้เดี๋ยวเราลองมาดู เนื้อก็บ้างเนื้อที่นี่ เขาบอกใครมาก็ต้องสั่ง กะเพราเนื้อเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันมีเอ็นด้วยคำนี้เลย นี่เลยนี่ เอ็นหนึบ เนื้อนุ่ม นะฮะส่วนตัวกะเพราเนี่ยเขาไม่ได้ทำถึงกับเผ็ดจนกินไม่ได้ โอ้แต่มีเอ็นนี่ดีมากปกติกะเพราจะไม่ค่อยเห็นเอ็นนะ วันนี้นะครับพามาแนะนำแล้ว นะครับก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยเตี๋ยวตุ๋นบ้านสวนมีเจ็ดสาขาน้องเขาบอกแล้วแวะไปได้ตามใจชอบ ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์เอ้าช่วยกันแชร์เอ้าช่วยกันแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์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 เอ้าแชร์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 